Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮก็จะมาชวนทำขนมไทยนะคะ นั่นก็คือเมนูบัวลอยกล้วยหอมค่ะ สูตรทั้งหมดก็ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะ ก่อนจดสูตรก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมมะพร้าวค่ะ มะพร้าวที่ใช้เป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามะพร้าวของใครอ่อนมากๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องหั่นก็ได้นะ ต้องอย่าลืมดูส่วนเปลือกที่ติดมากับเนื้อมะพร้าวด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องแกะออกให้หมดนะ เดี๋ยวพอเราเตรียมส่วนของมะพร้าวอ่อนเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาก็มาทำบัวลอยกันค่ะ ตัวบัวลอยเนี่ยวันนี้ใช้เป็นกล้วยหอมนะคะ ไฮใช้กล้วยที่ฟรีซเอาไว้นะ เก็บไว้นานแล้วนะคะ สีเขาก็เลยจะได้เข้มแบบนี้นะ ต่อมาเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ วิธีการใส่แป้งอย่าเพิ่งใส่ทีเดียวทั้งหมดนะคะ เราค่อยๆใส่ลงไปก่อนนะ ใส่ลงไปครึ่งนึงก่อน แล้วเราก็ลองนวดเขาก่อนค่ะ ว่าเขาสามารถจับตัวเป็นก้อนได้ไหม ถ้าเกิดว่าเขายังดูเหลวจับตัวเป็นก้อนไม่ได้แบบนี้ เราก็ค่อยๆเพิ่มแป้งลงไปค่ะ สาเหตุที่ให้ค่อยใส่แป้งนะคะ ก็เพราะว่ากล้วยแต่ละบ้านนะ อาจจะมีความชื้นหรือว่ามีน้ำในกล้วยเนี่ยต่างกัน เพราะว่าความงอมความแก่ของกล้วยไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราใช้แป้งเยอะเกินไปเขาก็จะไม่อร่อยนะ ดังนั้นก็เลยให้ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วเราลองนวดดู ถ้าเกิดว่าเขานวดได้แล้วจับตัวเป็นก้อนได้แล้วแบบนี้เราก็ไม่ต้องเพิ่มแป้งไปหมดจนตามสูตรก็ได้ค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเขามีลักษณะเนื้อเนียนเป็นแบบนี้นะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นเม็ดบัวลอยกันค่ะ ก่อนที่เราจะปั้นนะคะ เราก็เอาแป้งเนี่ยค่ะโรยลงไปบนถาด แล้วก็ทาถาดให้ทั่วก่อนนะ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้เม็ดบัวลอยที่เราปั้นลงไปแล้วอะค่ะ เขาติดกัน วิธีการปั้นก็สามารถปั้นได้ตามที่ถนัดเลยค่ะ จะปั้นเป็นเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะคะ สูตรที่ให้ไปวันนี้นะ ปั้นออกมาแล้วเนี่ยค่ะ จะทำได้ทั้งหมด 2 ถ้วยก็คือพอดีทานค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำมากกว่านี้ก็สามารถเบิ้ลสูตรได้เลย วันนี้ที่ไฮปั้นก็จะเม็ดประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาบัวลอยไปต้มค่ะ ตั้งน้ำเปล่าให้เดือดเลย พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาเม็ดบัวลอยลงไปค่ะ อันนี้ที่ไฮทำไฮจะต้มแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ เพราะว่าทานคนเดียวนะ อีกครึ่งนึงก็คือเก็บใส่กล่องปิดฝาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะทานเมื่อไหร่เราค่อยเอาออกมาต้มค่ะ เมื่อเราต้มจนกระทั่งเม็ดบัวลอยลอยขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แปลว่าเขาสุกแล้วนะ ก็ตักเขาขึ้นมาใส่น้ำเย็นค่ะ เราเอามาใส่ในน้ำเย็นก็เพื่อน็อกเขาไว้นะคะ ให้แป้งเขานุ่มหนึบแบบนี้นะ ไม่ให้เขาสุกแล้วก็เละจนเกินไปค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำมะพร้าวนะคะ มาตั้งให้เดือดนะ เดี๋ยวเราจะทำไข่หวานกัน ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทานไข่หวานก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะ ตอนต้มไข่หวานก็เอาความสุกในระดับที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ บางคนอาจจะชอบสุกมาก บางคนอาจจะชอบสุกน้อยนะ แต่วันนี้ที่ไฮทำก็ จะให้สุกด้านนอกแล้วก็ด้านในยังเป็นไข่แดงเยิ้มๆอยู่ค่ะ พอเราได้ความสุกที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ตักเขาขึ้นค่ะ พักไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ เทน้ำกะทินะคะ ครึ่งหนึ่งนะ ลงไปในน้ำมะพร้าวค่ะ ตามด้วยน้ำตาล เราก็จะคนจนกระทั่งน้ำตาลเดือดแล้วก็ละลายดีนะคะ เราจะคนตลอดเลยนะ เราจะไม่ปล่อยให้น้ำกะทิค่ะเขาเดือด เพราะว่าถ้าเกิดเขาเดือดมากเดี๋ยวเขาจะแตกมันนะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็เติมน้ำกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ปรุงรสนิดหน่อยด้วยเกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คนทั้งหมดนะคะ ให้เขาเข้ากันนะ พอเขาเริ่มเดือดเบาๆ เราก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ รอให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราต้องคนตลอดเลยนะ อย่าให้เขาเดือดจัดนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกะทิเขาจะแตกมันนะ พอเขาเดือดเบาๆได้แล้วเนี่ยค่ะ เราก็ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เมื่อทำทั้งหมดทุกส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตักใส่ถ้วยนะ ใส่เม็ดบัวลอยลงไปค่ะ พร้อมด้วยไข่หวาน แล้วก็ราดน้ำกะทิลงไปเลย ตอนนี้บัวลอยกล้วยหอมของเรานะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะ เป็นเมนูขนมไทยที่ทำไม่ยากค่ะ อร่อยนุ่มแล้วก็หนึบหอมด้วยนะ ตัวเม็ดบัวลอยก็จะมีรสกล้วยหอมค่ะ เข้ากันมากๆกับน้ำกะทิเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปทำแล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ